สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Auto Vision วันนี้เราจะมาพูดถึง Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่มาแรงสุดๆ ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีทันสมัยและความประหยัดน้ำมัน ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ผสมผสานความสวยงาม ความสะดวกสบายและความคุ้มค่าบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาด สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก คือดีไซน์ภายนอกที่ปรับโฉมใหม่ทั้งหมด Toyota ออกแบบกระจังหน้าที่ดูดุดันไฟหน้าเลดที่คมชัดและเส้นสายตัวรถที่ลู่ลมทำให้รถดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลช่วยลดแรงเสียดทานอากาศทำให้ประหยัดน้ำมันได้ดียิ่งขึ้น มีสีสันให้เลือกหลากหลายทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริป เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารกว้างขวางและคุณภาพสูง แผงหน้าปัดมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้เชื่อมต่อโลกออนไลน์ได้ง่ายขึ้น เบาะนั่งสบายและรองรับสรีระเหมาะกับการเดินทางไกลห้องโดยสารด้านหลังมีพื้นที่วางขามากพอสำหรับผู้โดยสาร นอกจากนี้โตโยต้ายังใช้วัสดุภายในที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมโดยไม่ลดทอนความทนทาน ในเรื่องเครื่องยนต์ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรุ่นรวมถึงรุ่นไฮบริดที่ประหยัดน้ำมัน รุ่นไฮบริดเหมาะกับคนที่รักสิ่งแวดล้อมแต่ไม่อยากแลกกับสมรรถนะ เครื่องยนต์เบนซินให้ความแรงและนุ่มนวล เหมาะทั้งขับในเมืองและทางไกลระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense มาตรฐานเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เตือนออกนอกเลน เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและอื่นๆทำให้คุณและผู้โดยสารขับขี่อย่างมั่นใจ พื้นที่เก็บสัมภาระก็จัดว่ากว้างขวางสามารถพับเบาะหลังเพื่อเก็บของได้มาก มีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกเช่นประตูท้ายเปิดปิดอัตโนมัติแบบไม่ใช้มือ ระบบชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี หอลายจุด สรุปคือ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก รวมทุกอย่างไว้ครบไม่ว่าจะเป็นดีไซน์โดดเด่นเทคโนโลยีทันสมัยความปลอดภัยและความประหยัดเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กคนทำงานหรือสายเที่ยวสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่ช่อง Thai Auto Vision